สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหาร Bangkok เจ็ดสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารของโรงแรม Sindhorn Midtown ตรง Langsuan ค่ะ Bangkok เจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นห้องอาหารไทยนะคะ ตกแต่งสไตล์แบบ retro เน้นไปทางยุค เจ็ดสิบ ค่ะ คอนเซปต์ของอาหารเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเหมือนเราเนี่ยไปทานอาหารกับครอบครัว มีทั้งอาหารไทยโบราณค่ะ อาหารไทยที่เป็นอาหารยอดฮิต แล้วก็เป็นอาหารไทยที่แบบว่าเวลาเราทานข้าวกับครอบครัว หรือเวลาแม่ทำกับข้าวให้เราทานเนี่ยจะเป็นเมนูประมาณนั้น ที่นี่มีห้องแบบส่วนตัวให้บริการด้วยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องเลย ถ้าใครอยากจะมาจัดปาร์ตี้จะมาทานข้าวกับครอบครัวมาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ สามารถที่จะจองห้องก่อนได้ค่ะ หมูสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ สีแก้วนี้เป็นชาไทยแบบ signature ของที่นี่ ชามะนาวค่ะ เป็นชาไทย แล้วก็ใส่ตัวเลมอนนะคะ ตะไคร้กับขิง เบอร์รี่ เก๊กฮวยกับใบเตย โอเว่นเอาแก้วไหน โอเว่นเอาขิงกับตะไคร้ชัวร์
ไม่เอานี้ครับ
ฮะ โอเว่นเอาขิงกับตะไคร้ เอาโต้เอาไหนครับ
Lemon.
โต้เอาเอามะนาวใช่ไหม โอเคได้ครับ และตอนนี้นะคะ บุ๊งก็อยู่กับเชฟกอล์ฟค่ะ ซึ่งเป็นเชฟที่ดูแลห้องอาหาร Bangkok เจ็ดสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีค่ะ
ที่เชฟกำลังเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเมนู signature
มันคือเมนูไข่ตุ๋นเนี่ยค่ะ จริงๆมันเป็นเมนูที่เชฟอะแม่ทำให้ทานตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วรู้สึกว่าอร่อยใส่ซีฟู้ดเข้าไปด้วยคือมันนุ่มๆหอมๆ แล้วก็เวลาทานแล้วเรานึกถึงบ้านค่ะ
โหนุ่มจริงโหยโอเว่นชอบแน่นอน
ไข่เขาก็จะนุ่มๆเด้งๆใช่ค่ะ
ร้อนๆ น่ากินมาก
ลูกชิ้นกุ้งเราใช้กุ้งแท้ๆเลยที่เป็นกุ้งกุลาค่ะ ไม่ใช่ใช้กุ้งแบบ frozen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอัตราส่วนของกุ้งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันหมูแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ลูกชิ้นกุ้งเขาอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะ <laughs> มันไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้งแบบที่เราใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ มันใหญ่จริงๆอ่ะดูสิดิ
ใหญ่มาก
It's meatball size.
เออจริง ทีนี้ทำไมเชฟถึงมีซอสตัวมันกุ้งด้วยคะ
เราอยากจะเพิ่มความวาไรตี้แล้วก็คือให้มันมีความหอมแล้วก็ความมันเค็มกลมกล่อมตัดรสค่ะ
อืม อุ้ยหอมจริง อันนี้เชฟต้องใส่ไอ้นี่ด้วยแน่ๆเลยค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเมนูนี้คือเมนูที่ต้องสั่งนะคะ เพราะว่าขายดีมาก สัมผัสได้ถึงเนื้อกุ้งเลยค่ะ แล้วเนื้อมันเด้งๆ กลิ่นหอมของมันกุ้งที่ใส่เข้าไปด้านบนนี่คืออร่อยมาก มีรสชาติเค็มนิด แล้วก็หวานของตัวเนื้อกุ้งแค่นั้นเองค่ะ อื้อหือ
เป็นเสือร้องไห้ค่ะ ตัวนี้เราใช้เป็นเนื้อ Black Angus ค่ะ ตัวนี้เราเอามาซูวีที่ สิบ ชั่วโมง แล้วเราก็มา marinate กับเครื่องไทยนะคะ เป็นสามเกลอรสด้วยซอสสูตรพิเศษของเรา แล้วเรานำก็นำมาย่าง
โหอร่อย
เคี้ยวได้ ตัวน้ำพริกปลาร้าเนี่ยของเชฟก็ทำเองทั้งหมดนะคะ ก็คือเราจะมีหอมแดง มีพริก กระเทียมเอาไปย่างไฟให้หอมแล้วเราก็มาตำ อันนี้ถ้ามาก็คือได้กินอาหารไทยแบบจัดจ้านจริงๆเลยค่ะ
ตอนที่ Boonk ชิมตัวเสือร้องไห้ตะเกียนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยมันมีรสชาติในตัวอยู่แล้ว คือมันอร่อยอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มก็ได้อย่างนั้นเลย
ใช่
แต่ว่าเราก็จะต้องลองไอตัวปลาร้านะที่เชฟพูดถึงเนี่ยเราชิมแต่ปลาร้าอย่างเดียวเลยทั้งนั้น <laughs> อันนี้มีส่วนผสมของพริกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ มีพริกแดง จินดา แล้วก็พริกชี้ฟ้า เราเอาไปย่างไฟให้หอม
อืม
ใช่ค่ะอันนี้คนคนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้
หอมจริงๆด้วย
เพราะว่าไม่ได้กลิ่นแรงมาก
ใช่ กลิ่นมันไม่ได้ฉุนมากค่ะปลาร้าแต่ว่าตัวพริกเนี่ยกลับมีกลิ่นหอมแบบของการกริลอ่ะ
การการย่าง
ขอบคุณเชฟมากเลยค่ะเดี๋ยว Boonk จะชิมทั้งหมดทุกอย่างอ้ออขออยากจะให้นำเสนอขนมหวานด้วย
ส้มฉุนก่อนเลยนะคะส้มฉุนแล้วตัวเอาตัวน้ำเชื่อมส้มฉุนเนี่ยมาทำเป็นกาลิต้า
อ่ะส้มฉุนก่อน
แล้วก็เราเสิร์ฟมากับลิ้นจี่ หอมเจียวมีขิงค่ะ เป็นกระท้อนกาลิต้าพริกเกลือค่ะ ตัวนี้เราใช้เป็นเนื้อกระท้อนแล้วมาทำเป็นตัวเป็นตัวกาลิต้าใช่
อ๋อนี่ไงกรานิต้าอยู่ตรงนี
ใช่ค่ะ
้
ก็คือเป็นกระท้อนล้วนๆเลย ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็มาซอส
ข้างบนโรยด้วยไอ
พริกเกลือ
อ๋อนี่พริกเกลือแล้วดอกนี่คือดอกอะไรคะกุหลาบอ่า
ใช่ค่ะ ดอกกุหลาบค่ะ ว่านหางจระเข้ในน้ำเชื่อมดอกอัญชันนะคะ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะบีบน้ำมะนาวค่ะ
แล้วนะ
แล้วเขาก็จะมีแบบความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมา
นี่ไงพอเราบีบมะนาวลงไปนะคะจากสีเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะเริ่มมีความม่วงมากขึ้นเพราะว่าตัวแอซิดหรือตัวกรดที่อยู่ในมะนาวเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับตัวดอกอัญชันนะคะทุกคนนะต้องเคยได้ยินชื่อทับทิมกรอบทับทิมกรอบเป็นสีโอเว่น
Don't ask me doesn't know.
อ๋อแปวทับทิมกรอบทับทิมกรอบเป็นสีแดงนะคะแต่ที่นี่เขาทำเป็นมรกตกรอบก็เลยเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะขอบคุณเชฟมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เขียว ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้าวผัดรถไฟข้าวผัดรถไฟที่เราเคยเห็นหลายๆร้านเขาทำเนี่ยเขาจะใส่เป็นแบบเหมือนซีอิ๊วดำอะไรเงี้ยให้มันเป็นสีดำแต่ที่นี่เนี่ยทำเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะเพราะว่าเขาใส่ตัวซอสเย็นตาโฟถูกต้องค่ะแล้วก็มีไข่ดาวซึ่งเขาทอดได้กรอบมากเลยดูสิอร่อยมากเหอะผัดได้หอมกระทะมากๆเลยค่ะที่นี่เขาใช้ไข่เป็ดนะคะสีไข่มันก็เลยเข้มยำมะเขือยาวค่ะกับหมูสับมะเขือยาวเนี่ยเอาไปย่างก่อนแล้วก็นำมายำกับตัวหมูสับนะคะกินกับไข่ต้มยางมะตูมค่ะอืมรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดเลยค่ะ
เย็นตาโฟ
อื้อหือ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ เขาให้กุ้งมาทั้งหมด สี่ ตัวใช้กุ้งกุลาดำนะคะ ผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูที่ Boonk ชอบกินมาก เพราะฉะนั้นเวลาไปร้านอาหารไทยร้านไหน Boonk ก็จะสั่งผัดไทยตลอด เส้นเหนียวนุ่มส่วนตัว Boonk ว่ามันอร่อยแล้ว คือรสชาติมันกำลังดีแล้วค่ะ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวได้ตามสบาย โรตีแกงเขียวหวานไก่ ที่นี่ใช้เนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ เขาทำพริกแกงเอง โขลกเอง แบบ from scratch เลยอะ พริกแกงเนี่ยเข้มข้น อืม Boonk ชอบภาชนะที่เขาใส่อาหารมากเลยค่ะ มันจะเป็นสีเหลืองขอบเขียว เหมือนปิ่นโตไหม มันเป็นกระเบื้องนะ หมูพะโล้เต้าเจี้ยวสูตรโบราณค่ะ เนื้อหมูสามชั้นนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวดำ ไข่ต้ม ตัวไข่ขาวมันจะเหนียวเหนียวหน่อย อื้อหือ อร่อยมาก หมูสามชั้น อื้อหือนุ่มมาก มันจะเป็นพะโล้สไตล์ไทย มันจะเป็นรสหวานเค็ม ตัวไข่ขาวรอบนอกมันจะเหนียวเหนียวหน่อย เพราะว่าเขามีการแช่ไว้ แล้วก็ดูดซับเอาตัวน้ำซุปของไอ้ พะโล้อะเข้าไปเรียบร้อยค่ะ รสชาติเข้มข้นเลย เอาหู อืม แกงรัญจวนเนี่ยเป็นอาหารไทยโบราณที่เดี๋ยวนี้ก็หากินยากนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเท่าไหร่ เอากะปิไปย่างก่อนให้หอม แล้วก็มาผสมกับตัวน้ำสต๊อกนะคะ ที่นี่ใช้น้ำน้ำสต๊อกคือน้ำซุปอะนะ น้ำซุปหมูค่ะ หมูที่ใช้ในนี้เป็นเอ็นแก้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความกรุบๆหน่อย นอกจากนี้ก็จะใส่เป็นพวกสมุนไพร ของไทยต่างๆ อย่างเช่น ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใส่ใบโหระพาด้วย โอ้โห รสชาติจัดจ้านมากค่ะ มีกลิ่นหอมกะปิ แล้วก็จะได้รสเค็มจากกะปิด้วย รสเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นของตะไคร้ ชิมไข่ตุ๋น โอเว่นกินไข่ตุ๋นเลย ข้างในใส่พวกซีฟู้ด ที่มัมตักได้คือปลาหมึก โอเว่นตักได้อะไร โอเว่นตักได้ ตักได้หมู โอ้โห อร่อยอ่ะ เป็นไงเว้น
อร่อยฮะได้กลิ่นกระเทียมด้วยฮะ
กลิ่นกระเทียมเจียวเนี่ยคือหอมเลยค่ะ คิดถึงเวลาเรากินข้าวที่บ้าน เนาะ
อืม
กินข้าวที่บ้านกับครอบครัว กับอากงอาม่าอะไรเงี้ย อืม แกงมอญเนี่ยเป็นแกงกะทิอย่างหนึ่งนะคะ เชฟโขลกพริกแกงสูตรพิเศษ แล้วก็ใส่พริกหยวกกับคอหมูย่างค่ะ
How do we highlight?
อืม มันมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากเลย ตัวแกงมอญเนี่ย มันไม่ได้เผ็ดมากนะ เอาโต้มาอยากให้โต้ชิมอะถึงสีมันจะดูอย่างนี้นะ เข้มข้นครีมมี่ แล้วตัวคอหมูนะ นุ่มหอม เพราะว่าเชฟน่ะเอาหมูอ่ะไปย่างก่อน อืม แกงปูใบชะพู ใส่กุ้งด้วย ที่นี่ไม่ได้ใส่แต่เนื้อปูอย่างเดียวนะคะ นี่ที่ตักขึ้นมานี่คือเนื้อปูหมดเลยนะ แล้วก็ใบชะพูค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับขนมจีน ไข่เป็ดต้มนะคะ อืม อืม แกงตัวนี้จะเผ็ดกว่าตัวแกงมอสอีกค่ะ รสจัดจ้านเลย มีหวานนิดเค็มหน่อย แล้วก็หอมใบชะพู อันนี้หอมมาก ที่สำคัญคือหอมเนื้อปูค่ะ คือปกติอะ เวลาเรากินแกงปูใบชะพูอะบางทีใบชะพูมันกลิ่นของใบชะพูมันจะกลบกลิ่นเนื้อปูใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยได้กลิ่นเนื้อปูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเนื้อปูหวาน กินเผ็ดมาหลายจานมาเหงื่อออกแล้วตัว อันไหนที่มันเผ็ดก็คือเผ็ดจริงๆค่ะ ยำส้มโอกุ้งสดค่ะ มีส้มโอแล้วก็กุ้งนะ ที่นี่อ่ะเขาบอกว่าใช้กุ้งกุลาดำทุกเมนูเลยค่ะ
Mm. Gaelic?
อ่าส้มโอหวานฉ่ำไม่ขม เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด โหเผ็ดเลยอ่ะเนี้ย มามต้องหาเมนูที่มันไม่เผ็ดกินแล้วแหละ เพราะว่า มามกินเผ็ดมาหลายจานแล้วโอ้ย
I drink tea. You have tea.
<gasps> Yeah. อืม แต่ ชาเขาไม่ได้หวานมากนะ ดอกขจรผัดวุ้นเส้นแหนม สั่งเมนูนี้เพราะว่าชอบกินแหนม
แหนมคืออะไรฮะ
แหนมคือวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของคนไทย เขาจะเอาหมูอ่ะ แบบดิบอ่ะไปหมักจนมันเปรี้ยว แต่อันนี้คือเขาเอามาผัดใส่วุ้นเส้นแล้วก็มีดอกขจร
Oh,
อืม ใส่ไข่ มีเปรี้ยวกับเค็มค่ะ ไอ้ทอดๆนี่คืออะไร อ่า มันก็คือแหนมชุบแป้งทอดนั่นเอง
Hmm. That's how about
อืม อร่อย เชฟทำจานผัดได้อร่อยนะ ตะกี้กินข้าวผัดมีกลิ่นหอมกระทะ วุ้นเส้นก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ
Sure.
อืม โหยชอบจานนี้ มันชอบจานนี้ เนื้อผัดพริกแกงใต้หน่อไม้ดอง ตัวนี้เป็นหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็มีพริกไทยสด ส่วนเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อสับ ตายละเผ็ดแน่เลย
I mean, the chef wasn't kidding.
เนื้อสับเนี่ยไม่เหนียว ตัวพริกไทยสดก็คือหอมเลย กัดแล้วหอมเลยค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวเค็ม แล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกไทยค่ะ ข้าวต้มกุ้ยเขาเนี่ยมาแบบใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ เขาให้เยอะเลยนะ สามารถเลือกกับข้าวได้ห้าอย่างค่ะ แล้วก็จะมีข้าวต้มมาให้สองถ้วย กับข้าวที่ Boonk เลือกมาได้แก่ผัดผักบุ้งหมูกรอบ กุนเชียง ไข่เจียว หมูสับผัดน้ำเลียบ เขาให้มาเยอะดีอะชอบจัง อันนี้คือมะเขือยาวผัดหมูสับค่ะ มีเมนูนี้ไข่ตุ๋นกับไข่พะโล้ที่รู้สึกว่าเหมือนกับเรานั่งกินข้าวอยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมเนาะ
Mm.
อืม ข้าวต้มข้าวหอมใบเตยด้วยค่ะ คิดว่าในบรรดาทั้งหมดมาจะกินอะไรก่อน
กุนเชียง
เก่งมาก
You were literally talking about how much you like.
เป็น <laughs> ใช่ มางชอบกินกุนเชียงมาก <laughs> อร่อย <laughs> อันนี้เป็นกุนเชียงหมูอย่างดี คือกินเข้าไปแล้วรู้ว่าไม่ใช่แบบกุนเชียงที่มันแบบพยายามใส่มันเข้าไปเยอะๆอะ
Hey,
หมูสับผัดน้ำเลียบคือเอาหมูอะหมูสับอะไปผัดกับน้ำเลียบ น้ำเลียบเนี่ยมันเป็นเป็นมะกอกดำของจีนอะ โตไม่เคยกินแน่เลยอะ
Olive?
หืม
Olive?
อืมอืม
No, I want, I want.
แต่รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกับมะกอกที่เราเคยกินตามบุฟเฟ่เลยนะ เม็ดมันจะแบบเรียวๆแหลมๆ กลิ่นเป็นลักษณะเฉพาะ ปกติเราจะเจอตามพวกแบบอ่าข้าวต้มกุ้ยใช่ไหม แล้วก็พวกอาหารจีนอะไรอย่างนี้
Yeah.
มะเขือยาวผัดหมูสับ
What do they call that in English?
หืมมะเขือยาวจะเป็นแบบนี้สีเขียว
Eggplant?
ใช่ มันคือ eggplant อันเนี้ยก็คือจะนุ่มนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เละ มันจะยังกรุบๆอยู่นิดนึง แล้วก็ผัดกับหมูสับค่ะ อันนี้ไม่เผ็ด คือผักบุ้งผัด หมูกรอบ ใช้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ
Ah, see.
ไข่เจียวเขาให้มาเยอะพอสมควรนะ อัดมาแน่นเลยดูสิ เห็นไหม
That's a lot of egg.
อ๋อเนาะอ่ะ
Thank you.
เอาไปเลย กระท้อนหิมะพริกเกลือ ตัวนี้เป็นกรานิต้าก็คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ข้างบนเนี่ยโรยด้วยพริกเกลือ อารมณ์เหมือนกินกระท้อนลอยแก้วที่มันจะมีรสหวานเค็ม แต่สดชื่นกว่าเพราะมันเป็นแบบกรานิต้าก็คือจะเป็นแบบน้ำแข็งเลย แล้วตัวนี้คือกระท้อนฝานเป็นแผ่นบางๆค่ะ ส้มฉุนเกล็ดหิมะ ทำเป็นแบบกรานิต้าเช่นกันนะคะ ส้ม เงาะ ลิ้นจี่ ลำไย
How can you tell?
ดูก็รู้แล้วอ่ะ
Huh?
อืม แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ตัวน้ำส้มฉุนเนี่ยมันทำจากส้มซ่านะ
That's a thing.
ตัวนี้เป็นขนมไทยโบราณ หากินยาก ตัวเกล็ดน้ำแข็งนี่ละเอียดเลย อร่อย มรกตกรอบ มีกลิ่นหอมของอบควันเทียนนะคะ ครับ
อันไหนคือมรกตนะคะ
อ้าวมรกตก็สีเขียวไง
The green one. <laughs> You explained it yourself.
อืม
เคยกินมรกตค่ะ
กินแต่มรกต แล้วก็ส่งน้ำแข็งกับน้ำกะทิกลับมาให้มา ว่านหางจระเข้ในน้ำเชื่อมอัญชันมะนาว ให้ดูสีข้างล่างก่อน สีเป็นอย่างนี้
It's fruity.
บีบตัวมะนาวลงไป มันจะกลายเป็นสีม่วงอีกโทนหนึ่ง จริงๆตอนแรกอะตัวอัญชันจะเป็นสีออกแนวแบบม่วงแล้วก็ติดน้ำเงินหน่อยๆใช่ไหม อันนั้นอะเรียกว่า
No violet.
violet แล้วพอเราบีบมะนาวลงไป
Violet.
มันก็เลยกลายเป็น purple มันจะมีโทนสีแดงเพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเปรี้ยวหวานสดชื่น เอาไปเลย หลังจากกินมาครบทุกเมนูแล้วชอบเมนูไหนที่สุด
ข้าวผัดรถไฟครับ
เอาต้นละครับ
Um, egg custard.
ส่วนมามเมนูที่ชอบมันเยอะเหลือเกิน ดอกขจรผัดวุ้นเส้นใส่แหนมนะคะ แล้วก็ชอบกินตัวแกงมอญ อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ
This thing I'm making.
ถูกค่ะ หมูสับผัดน้ำเลียบ เมนูที่มัน simple แต่มันอร่อยจริงๆค่ะ อีกอันนึงที่ชอบไม่แพ้กันก็คือแกงรัญจวน ส่วนขนมหวานโอเว่นชอบ
อัญชัน
อัญชันออโต้
I don't know, I didn't eat any yet.
แปวเออใช่พี่โตไม่ได้ลองชิมเลยนี่มัวแต่ถ่ายให้โถน้องสารจังรู้สึกผิดเลย ส่วนบุ๊งนะคะ ชอบกินตัวกระท้อนค่ะ มันหวานเค็มแล้วก็สดชื่น ถ้าไงอยากให้มาลองชิมกันค่ะ ส่วนตัวบุ๊งคิดว่าที่นี่ทำอาหารไทยได้ แบบเหมาะกับลิ้นคนไทยอ่ะ รสชาติจัดจ้าน จะเผ็ดก็คือเผ็ดเลย เปรี้ยวก็เปรี้ยวนำ พอหวานคือหวานกลมกล่อมนะคะ ถ้ายังไงมาชิมกันได้นะคะ ที่ห้องอาหาร Bangkok เจ็ดสิบแปด ค่ะ โรงแรม Sindhorn Midtown ตรงหลังสวนนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ เดี๋ยวบุ๊งออโต้ แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกด
Like.
กด
แชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย